สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ บุ๊คต้องแชร์ พี่มิ้นจะมาแนะนำหนังสือเตรียมสอบเข้าม หนึ่ง โรงเรียนชื่อดัง จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เล่มแรกนะคะ หนังสือเตรียมสอบเข้มเข้าม หนึ่ง ครบ ห้า วิชาหลัก มั่นใจเต็มร้อย หนังสือเล่มนี้จะมุ่งเน้นให้น้องๆ ได้ฝึกทำข้อสอบที่หลากหลาย สอดคล้องกับตัวชี้วัดตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดสำหรับเตรียมสอบเข้าเรียนต่อชั้นม หนึ่ง ข้อสอบถูกแบ่งเป็น หก ชุด ช่วยให้น้องๆ ฝึกฝนทำข้อสอบได้เต็มที่ อีกทั้งแนวข้อสอบจัดรูปแบบตามการสอบจริง จึงช่วยให้น้องๆ จับเวลาเพื่อเตรียมสอบจริง พร้อมเฉลยและอธิบายคำตอบให้น้องๆ อ่านทบทวนความรู้ควบคู่กันไปได้ด้วยค่ะ เล่มที่สองนะคะ หนังสือเตรียมสอบเข้มวิทยาศาสตร์ และสสวท ป หก สอบเข้าม หนึ่ง ห้องเรียนพิเศษ มั่นใจเต็มร้อย หนังสือเล่มนี้มีตะลุยโจทย์วิทยาศาสตร์ สอบเข้าม หนึ่ง สำหรับสอบห้อง Gifted และสสวท รูปแบบข้อสอบเสมือนจริง ที่มีหลักสูตรระดับชั้นประถม และมีความหลากหลายของตัวเลือก มีทั้งอัตนัยและปรนัย เฉลยละเอียด เข้าใจได้ง่าย น่าสนใจค่ะ เล่มที่สาม หนังสือแนวข้อสอบ ป หก เข้าม หนึ่ง โรงเรียนดังในกทม และโรงเรียนชั้นนำทั่วประเทศ หนังสือเล่มนี้จะช่วยติวเข้ม ห้า วิชาหลัก เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนสอบเข้าม หนึ่ง ด้วยแนวข้อสอบที่ใกล้เคียงกับสนามสอบจริง ของโรงเรียนชั้นนำทั่วประเทศ มีแนวข้อสอบทันสมัย ครอบคลุมทุกเรื่องที่ต้องรู้ก่อนสอบ เฉลยละเอียด อธิบายชัดเจน ทุกขั้นตอนค่ะ เล่มที่สี่ หนังสือเตรียมสอบ ป หก เข้าม หนึ่ง ฉบับสมบูรณ์ อัปเดตครั้งที่หนึ่ง ภายในเล่มจะสรุปเนื้อหาทั้ง ห้า วิชา ได้แก่ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และสังคมศึกษา พร้อมแนวข้อสอบเสมือนจริง พร้อมเฉลยละเอียดมาก และเล่มสุดท้ายนะคะ หนังสือเตรียมสอบเข้าม หนึ่ง โรงเรียนสาธิต และโรงเรียนชื่อดัง หนังสือเล่มนี้นะคะ จะรวม ห้า วิชาสำหรับสอบเข้าม หนึ่ง โรงเรียนที่มีชื่อเสียง และโรงเรียนสาธิต ทั้งห้องปกติ ห้อง Gifted และห้อง English Program มีแนวข้อสอบและเฉลยละเอียดแบบสุดๆ ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราตามช่องทางข้างล่างนี้ และสามารถสั่งซื้อหนังสือได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Serazu ดอท คอม คลิปหน้าพี่มิ้นจะมาแนะนำหนังสืออะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้พี่มิ้นบุ๊คต้องแชร์ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย